สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสอาชีพเป็นอาชีพ Sky Emperor กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจำเป็นจะต้องเป็นอาชีพ Star Emperor ก่อนค่ะ และมี base level สองร้อย และ Job Level เจ็ดสิบ ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เรามาใช้ Skill Point ให้หมดก่อนค่ะ หลังจากนั้นให้เรามุ่งหน้ามายังเมืองพายอนค่ะ และให้เรามุ่งตรงมายังด้านขวาบนทางเข้าไปยังถ้ำพายอนนะคะ เราก็จะเจอกับป้าย Notice Board นี้นะคะ เมื่อเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ Notice Board ได้เลยค่ะหลังจากที่เราคุยกับ Notice Board เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามุ่งหน้าไปยังหุบเขาโมโจกันค่ะ นั่นก็คือแมปงูดำนั่นเองค่ะ มุ่งหน้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการวิ่งไปยังตรงกลางของแมปนี้นะคะพอเรามาถึงตรงกลางจุดของแมปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ยุนฮายืนรอเราอยู่ค่ะ ก็เริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี ยุนฮาได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นยุนฮาก็จะ teleport เรามายังเมืองเวนส์นั่นเองค่ะก่อนที่เราจะเริ่ม quest ต่อไปนะคะ ให้เรามาเตรียม item quest ดังนี้นะคะ item quest ก็จะมีอยู่สามอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ Sticky Poison นะคะ ให้เราเตรียมมาจำนวนสามชิ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือ Manator Root จำนวนสามชิ้นค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นคือ Manator Blossom นะคะ ก็ให้เราเตรียมมาจำนวนยี่สิบชิ้นค่ะหลังจากที่เราเตรียม item quest มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินมาทางขวานิดนึงนะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี Person in Need นะคะ ก็เริ่มคุยกับเขาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราคุยกับ Person in Need เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะวาร์ปเรามายัง Enbros นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นให้เราตรงขึ้นมายังด้านบนของเมือง Enbros ฝั่งขวานี้นะคะ นั่นก็คือทางเข้าไปยังเหมืองนั่นเองค่ะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี Person in Need อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เริ่มคุยกับเขาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราคุยกับ Person in Need เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไปกำจัด White Mineral จำนวน สิบ ตัวค่ะ White Mineral ก็จะอยู่ตรงเหมืองชั้นสามนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรากำจัด White Mineral ครบทั้งหมด สิบ ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไปส่ง quest ให้กับ Person in Need กันต่อได้เลยค่ะ มาถึงแล้วก็ทำการส่ง quest ได้เลยค่ะ หลังจากนั้น Person in Need ก็จะวาร์ปเรามายังเมืองมอร็อกค่ะ หลังจากที่เราถูกส่งมายังเมืองมอร็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามุ่งหน้ามายังด้านขวาล่างของเมืองมอร็อกนี้นะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี Person in Need ของเมืองมอร็อกค่ะ ก็เริ่มคุยเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้น Person in Need ก็จะให้เราไปหาไอเทมตามจุดห้าจุดนี้นะคะ จุดแรกก็จะเป็นด้านล่างของเมืองมอร็อกนะคะ เราจำเป็นจะต้องคุยกับจุดทั้ง ห้า จุดนี้นะคะ และจะมีบางจุดที่จะสุ่มมอบไอเทมให้กับเรานั่นเองค่ะ และจุดที่สองก็จะอยู่ด้านล่างของ map นี้ค่ะ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี Mark Location นี้เลยนะคะ จุดต่อไปให้เราออกวาร์ปทางด้านล่างนี้นะคะ ก็คือ map หนอนดินนั่นเองค่ะ และจุดที่สามก็จะอยู่ทางด้านขวาของแมปนี้นั่นเองค่ะ และจุดที่สี่ก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายของแมปนี้ค่ะ ส่วนจุดสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราออกวาร์ปทางด้านขวาของแมปนี้ค่ะ จุดสุดท้ายก็จะอยู่ตรงกลางของแมปแซนแมนตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราเจอไอเทมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรากลับไปยังเมืองมอร็อกเพื่อส่ง quest ค่ะ พอเรากลับมาถึงยังเมืองมอร็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการส่ง quest ได้เลยค่ะ หลังจากส่ง quest เรียบร้อยแล้ว เราจะถูกส่งมายัง map พายอนค่ะ ให้เรากลับไปคุยกับป้าย Notice Board ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรากลับไปหายุนฮาที่แมปโมโจ เมื่อเรากลับมาถึงยัง เอ็น พี ซี ยุนฮาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการสร้างปาร์ตี้ค่ะ เราทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ยุนฮาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเตรียมตัวต่อสู้กับฮียุนค่ะ หลังจากที่เราทำการกำจัดฮีวุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราคุยกับยุนฮาค่ะ แล้วหลังจากนั้นยุนฮาก็จะเปลี่ยนอาชีพเราให้กลายเป็นอาชีพ Sky Emperor นั่นเองค่ะ ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปเปลี่ยนคลาสอาชีพ Sky Emperor ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ